อย่างที่แจ้งไปแล้วขึ้นเที่ยวเดียวรู้เรื่อง ฟาวไฟแดงให้วิ่งใหม่ ถ้าฟาวสองเที่ยวจบแจ็คเก็ตรออยู่ เจ้าหน้าที่เวลาพร้อม แล้วช่อง5เลยนะครับ จะไหวหรือเปล่า101ดูให้ยาวๆเอาเวลากลับไปเป็นของ101นะครับ ในช่อง102ในช่องดี เอาแล้วนะครับ โอ้โห ขี่ได้ดีแล้วครับจะเนียนตลอดเอาเนียนตลอดแล้วครับ105สำหรับ1 2 3 4 5เอารถไปส่งสภาพเลยนะครับ โอ้โหดู สะดุ้งตลอด เวลาเป็นของช่องเอแล้วครับ760นี่เป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับ เวลางานผมว่าแล้วเป็นของช่องเอแล้วครับ75 105บอกผมได้รับความพยายาม สู้จนหยดสุดท้าย โอ้โห หัวใจแล้วครับ105